ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะที่ทาง PULINET นะคะให้การสนับสนุน EBSCO นะคะ จริงๆแล้ว Unlock the Future of Library เนี่ย คิวของแพรไม่ได้มีหรอก แต่แพรแค่อยากมาเสนอหน้าในงาน ก็เลยต้องขออนุญาตขึ้นรูปนิดนึง ส่วนของ EBSCO นะคะวันนี้แพรขออนุญาตอัปเดตถึงความร่วมมือของเรานะคะก่อนที่เราจะไปพูดถึงการ Unlock Future of the Library EBSCO ก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจากทาง PULINET มาด้วยดีนะคะ ในการใช้ทรัพยากรร่วมกันของกลุ่มเราความความ ความร่วมมือของเราเนี่ยเข้มแข็งสิ่งที่ผ่านมาตลอดทุกๆปีที่ผ่านมานะคะสมาชิกทุกท่าน ถ้าเคยเห็นนะคะเราก็ใช้ตัว อี ดี เอส อยู่ก็จะเห็นว่าการใช้ทรัพยากรของเรามันมี step ของการใช้นะคะก็คือถ้าเราเห็นทรัพยากรของแม่โจ้จากแม่ฟ้าหลวงเราจะใช้เราก็ต้อง คลิกเพื่อไปขอขอยืมทรัพยากรจากสถาบันปลายทางนะคะทีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรา แก้ข้อจำกัดตรงนั้นโดยความกรุณาจากทางกลุ่มอำนวยการของ PULINET โดยท่านอาจารย์ดร.รัติมานะคะว่าอยากให้การเข้าถึงทรัพยากรของสมาชิกของ PULINET ทุกๆสถาบัน ง่ายง่ายกว่าการที่จะต้องมารอ step การขอยืมทรัพยากรกันฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นการ อัปเดตข้อมูลให้ทราบว่าตัว EBSCO เองณปัจจุบัน e-book นะคะในกลุ่มของ PULINET และ PULINET Plus ทุกๆสถาบันมีความสามารถในการเข้าใช้ทรัพยากรร่วมกันได้โดยไร้รอยต่อ e-book ทุกสำนักสำนักพิมพ์ที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะเวลาที่ผู้ใช้ใช้ทรัพยากร e-book ไม่ว่าทรัพยากรนั้นจะเป็นของมหิดลเป็นของนเรศวรหรือเป็นของเชียงใหม่หรือเป็นของมสวคุณสามารถใช้ได้เหมือนกับ e-book นั้นเป็นทรัพยากรของสถาบันเราเอง อันนี้โปรเจกต์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะเป็นโปรเจกต์ e-book PULINET Sharing สองพันยี่สิบสี่ นะคะด้วยความสนับสนุนจากกลุ่มอำนวยการของ PULINET เรา ตอนที่เรา เริ่มทำโครงการเนี่ยมีสิบเจ็ดสถาบันที่แสดงความจำนงว่าจะขอเข้าร่วมโครงการณปัจจุบันเรามีทั้งหมด ยี่สิบสี่ สถาบันที่เป็นสมาชิกของโครงการนี้ ทีนี้ เปรียบเทียบให้ดูง่ายๆสำหรับผู้บริหารหรือว่าสำหรับสมาชิกว่าโครงการนี้มันมีประโยชน์ยังไงนอกเหนือจากการที่บอกว่าเวลามันใช้งานเนี่ยมันคลิกหนังสือของที่อื่นดูได้ง่ายๆแพรเปรียบเทียบในมุมของต้นทุนนะคะทุกๆสถาบัน ชำระค่า อีบุ๊กเป็นการซื้อ อีบุ๊กขาด สองแสน บาทอันนี้ตีตัวเลขกลมๆณปัจจุบันมี ยี่สิบสี่ สถาบันที่อยู่ในโครงการนี้หมายความว่าสถาบันเราชำระค่า อีบุ๊ก สองแสน แต่เราได้ใช้ อีบุ๊กเกือบ ห้า ล้านบาท เพราะว่าทุกๆสถาบันลงขันมาเท่าๆกัน ส่วนหนังสือมันแล้วแต่เช่น ลาดกระบังก็เน้นไปทางของเทคโนโลยี engineer เขาก็จะซื้อหนังสือในด้านของเทคโนโลยีในด้านของ engineer ในขณะที่มหาสารคามบอกว่าเราเรามีแพทย์เราก็จะเน้นไปที่หนังสือของแพทย์ฉะนั้นคลัง อีบุ๊กที่เราทำขึ้นมากับกลุ่ม PULINET Plus ซึ่งเราคาดหวังว่าโครงการนี้จะยังมีต่อไปนะคะ มันจะทำให้ทุกคนทุกสถาบัน มีสิทธิ์ในการเข้าใช้ทรัพยากรแบบเท่าเทียมกันเสมอภาคโดยที่ไม่ต้องรอว่าสถาบันต้นทางเขาจะอนุญาตให้เราใช้ทรัพยากรของเขาไหมนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยากจะมาอัปเดตให้กับสมาชิกทุกท่านนะคะแล้วก็ อันนี้ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์เลยว่า อีบุ๊กอันนี้โครงการนี้สามารถเข้าใช้ได้แล้วนะคะมากกว่าสองร้อยรายชื่อ
อันนี้เป็นโครงการที่โดยปกติจะใช้ ไอ แอล แอล แต่ว่าโครงการใหม่ที่คุณแพรกำลังแนะนำอยู่ อันนี้ไม่ต้องใช้บริการ ไอ แอล แอล นะคะ ทุกที่สามารถที่จะเข้า Access eBook ได้เลย แล้วก็หนังสือที่เลือกมาใน collection นี้จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็น ดี อาร์ เอ็ม Free ก็คือเป็น Digital Rights คืออาจารย์สามารถหรือว่าผู้ใช้ทุกคนสามารถดาวน์โหลดหนังสือทั้งเล่มได้ โดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดเป็น chapter นะคะ ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้แล้วก็ทางห้องสมุดได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับสมาชิกที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการและมีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการติดต่อ EBSCO ได้นะคะเพราะว่าเราก็จะมี เรียกว่ามี pattern มี เรียกว่าแนวโน้มแล้วก็ ความยินยอมของแต่ละสถาบันว่าว่าคนที่จะเข้ามาร่วมโครงการสมาชิกใหม่เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะคะแต่แน่นอนเรา เราคำนึงถึงหลักพื้นฐานเลยคือความเสมอภาคในการเข้าถึงทรัพยากรนะคะแล้วก็ความคุ้มค่าในมุมของความร่วมมือเพราะเราถือว่า PULINET เนี่ยเป็น partner กับเราฉะนั้นเราจะไม่ได้แนะนำว่าอันนี้เป็นการขาย อีบุ๊กขายขายขายแต่เรามองถึงความร่วมมือที่มันควรจะแข็งแกร่งแล้วก็มีวิธีการทำให้ความร่วมมือเนี่ยมันง่ายมันเข้าถึงง่ายโดยที่ไม่ต้อง require อะไรมากมายนะคะ อันนี้ part ของแพรหมดตรงนี้ตอน แพรขออนุญาต pass ต่อไปให้น้องปุ้ยพูดถึงเรื่องตัว เทคโนโลยีใหม่ของเรานะคะ
ก็สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะแนะนำตัวระบบที่ชื่อว่า Folio นะคะ แต่ก่อนที่ผู้จะไปแนะนำตัว Folio เนี่ยอยากจะเปิดตัว report ตัวหนึ่งให้กับ อันนี้เป็น report ของ Library System ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะพบว่าห้องสมุดเกือบทุกที่เริ่มมีการลงทุนหรือว่า invest กับระบบห้องสมุดมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ไอ แอล เอส หรือว่าระบบ แอล เอส พี หลังๆมาเนี่ยอาจารย์อาจจะเริ่มได้ยินคำว่า แอล เอส พี มากขึ้น ห้องสมุดทุกที่จะมีระบบที่เรียกว่าเราจะเรียกเป็นภาษาไทยว่าระบบห้องสมุดอัตโนมัติ บางคนจะสับสนว่า เอ๊ะ แล้วระบบห้องสมุดอัตโนมัติกับแพลตฟอร์มที่ให้บริการห้องสมุดเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วทำไม ห้องสมุด ที่เขาเรียกว่าต้องมาเปลี่ยนไปใช้บริการตัวแพลตฟอร์มห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ วันนี้ผู้จะขออนุญาตเกริ่นเขาเรียกว่า concept ทั้งสองระบบให้ฟังก่อนนะคะ ระบบห้องสมุดอัตโนมัติปุ้ยจะเรียกว่า ไอ แอล เอส เป็น Integrated Library System ทุกที่ก็จะมีนะคะระบบที่อย่างในในประเทศไทยที่ implement เองก็จะมีวลัย implement เอง เอลิส implement เอง ส้มสุกอย่างเงี้ยนะ implement เอง ระบบเหล่านี้จะเรียกว่าเป็น ไอ แอล เอส ระบบ ไอ แอล เอส เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะบริหารจัดการทรัพยากรในลักษณะของรูปเล่ม print อิเล็กทรอนิกส์ถูกไหมคะแล้วก็ใช้ MARC Format เป็นมาตรฐานในการที่จะแคตตาล็อกข้อมูลเข้าไป เพราะฉะนั้นก็จะมี circulation มีระบบ cataloging มี reporting มี admin ระบบ ไอ แอล เอส ถูกพัฒนาขึ้นมาเมื่อปุ้ยต้องบอกก่อนนะคะ มาตรฐานมันก็คือ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วทรัพยากรที่อยู่ในห้องสมุดมีเฉพาะแค่หนังสือเท่านั้น แต่ณปัจจุบันที่เราพูดพูดกันทุกวันนี้ ไม่ทุกห้องสมุดปุ้ยคิดว่ามีให้บริการมากกว่าแค่หนังสือถูกไหมคะอาจารย์จะเริ่มมีทรัพยากรที่มีความซับซ้อนมากขึ้นอย่างของยกตัวอย่างของธรรมศาสตร์เริ่มมีให้ยืม iPad ของบางที่เริ่มมีให้ยืมกุญแจล็อกเกอร์ เพราะฉะนั้นทรัพยากรที่ห้องสมุดให้บริการเนี่ยจะไม่ใช่แค่หนังสืออีกต่อไปนะคะ ตัว คนที่คิดค้น ระบบ MARC ที่เรียกว่า แอล ซี ขึ้นมาเขาก็เลยออกมาตรฐานใหม่ๆขึ้นมานะคะสำหรับรองรับการใช้งานทรัพยากรของห้องสมุดที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ ตัวระบบ แอล เอส พี ถึงเริ่มเข้ามามีบทบาท แอล เอส พี เนี่ยปุ้ยต้องบอกก่อนว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อให้จัดการคอลเลกชันของห้องสมุดที่มีความซับซ้อนอย่างที่บอกว่า ตอนนี้มันจะมี ทรัพยากรไม่ใช่แค่หนังสืออาจจะเป็นหนัง ซีดี หรือแม้แต่กระทั่งการแปลหรือแม้แต่กระทั่งวิดีโอต่างๆ เหล่านี้นะคะเป็นทรัพยากรที่ไม่ได้ใช้แค่ MARC อีกแล้ว มันอาจจะไม่ใช่standard MARC ทั่วไป ตัว แอล ซี ก็เลยถูกออกแบบมาตรฐานใหม่ๆขึ้นมา ทีนี้เวลาเราออกแบบมาตรฐานใหม่ๆ ก็เลยจำเป็นจะต้องมีแพลตฟอร์มใหม่ๆ เพื่อที่จะมารองรับ ถูกไหมคะ ระบบห้องสมุดก็เลยจะมี ไอ แอล เอส และหลังๆก็จะมีระบบอีกอันนึงที่เรียกว่า อี อาร์ เอ็ม ก็คือ Electronic Resource Management ข้อมูล Electronic Resource Management เอาไว้บริหารจัดการพวกฐานข้อมูลต่างๆ ที่ห้องสมุดมีการบอกรับ อาจารย์จะไม่ได้แคตตาล็อกข้อมูลในฐานข้อมูลออนไลน์เข้าไปในระบบห้องสมุดถูกไหมคะเราจะมีการจัดการแยกกัน ตัวระบบ แอล เอส พี ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะเอาทั้งสองส่วนทั้งทรัพยากรอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นออนไลน์ แล้วก็ตัวที่เป็นปริ้นหรือแม้แต่กระทั่งทรัพยากรในรูปแบบอื่น ๆ ที่ไม่ใช่หนังสือเข้ามาบริหารจัดการบนแพลตฟอร์มเดียวกัน ลักษณะแบบนี้ถึงเรียกว่าเป็น Library Service Platform นะคะก็คือ แอล เอส พี นั่นเองนะคะ แอล เอส พี ส่วนมากก็จะทำงานอยู่บน web service ก็คืออาจารย์สามารถที่จะเข้าอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะไปเข้าระบบหลังบ้าน ผู้ใช้สามารถเข้าอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะไปเข้าดูระบบ front end ของหน้าของ User ได้เลยนะคะลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้เราจะกลับมาพูดกันถึงเรื่อง Folio นะคะ Folio มันเป็นตัวย่อของระบบ แอล เอส พี ที่เป็น Open Source ย่อมาจาก Future of Library is Open อันนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาโดย Index Data นะคะ คนที่พัฒนาตัว Folio เนี่ยจะมีหลายปาร์ตี้มากๆ มีทั้งคนที่พัฒนาในระดับ Infrastructure ด้านล่าง แล้วก็บรรณารักษ์ต่างๆ จากห้องสมุดทั่วโลกนะคะเข้ามาให้ requirement ขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาตัว Folio Folio เนี่ยอาจารย์สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ folio dot org ห้องสมุดสามารถลง Folio ขึ้นมา แล้วก็ ติดตั้งได้ด้วยตัวเองนะคะ ตัวนี้ลักษณะของ Folio เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น flexible app flexible app บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะการพัฒนา Folio เนี่ยเหมือนเรามีมือถือ iPhone หนึ่ง เครื่อง แล้วอาจารย์ต้องการที่จะลงแอป อาจจะเป็นแอปที่ชื่อว่าแอป Circulation หรือว่าแอป Cataloging หรือว่าแอป อี อาร์ เอ็ม อาจารย์สามารถเลือกแอปพลิเคชันเหล่านี้จากค่ายไหนก็ได้ที่มีการพัฒนาขึ้นมา ลักษณะแบบนี้ก็คือ Library Service Platform ตัวโดยตัว Folio เนี่ยเป็น Open Source นะคะอย่างที่บอก และการบริหารจัดการของตัว Folio เนี่ยก็จะมีทั้งระบบบริหารจัดการหนังสือที่ยังเป็นเล่มก็ยังมีอยู่นะคะมาตรฐาน MARC ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่บนระบบ Folio เพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเราเปลี่ยนมาตรฐานไปแล้วเนี่ยยังสามารถใช้ MARC อยู่ได้เหมือนเดิมไหม ตัว Folio ก็ยัง support MARC เหมือนเดิม และก็ยัง support มาตรฐานใหม่ที่เรียกว่า BIBFRAME ทู แล้วก็ตัว Dublin Core ที่เป็น format ของ เอ็กซ์ เอ็ม แอล ซึ่งเป็นเขาเรียกว่ามาตรฐานที่สามารถเอาไปเชื่อมต่อเข้ากับระบบอื่น ๆ ที่มากกว่าระบบ ไอ แอล เอส ได้ด้วยนะคะ ทีนี้พอเกิดเป็น Folio ขึ้นมา ลักษณะของ Folio เป็น Open Source ลักษณะที่เรียกว่าเป็น Flexible App เราจะเรียกเป็นภาษา Technical ว่า Microservice Architecture นะคะ ก็คือเราสามารถเลือกแอปที่เราต้องการเอามาติดตั้งได้ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์มี requirement หรือว่าความต้องการที่มากกว่าแค่ ห้า โมดูล หรือว่าเราบอกว่าโมดูลที่มีอยู่ circulation ของ Folio เราไม่ชอบ เราอยากจะ implement ขึ้นมาเองได้ไหมคำตอบก็คือได้นะคะ ลักษณะเวลาคนที่เรา implement เนี่ย developer ที่เข้ามา implement ตัวระบบที่ติดตั้งอยู่ใน Folio นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องคำนึงถึงว่า ระบบแอปพลิเคชันที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันจะไปเชื่อมต่อหรือว่ามีผลกระทบกับระบบอื่น ๆ หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันใช้ลักษณะเทคโนโลยีที่เรียกว่า microservice นะคะ ทีนี้พอ Folio มันเป็น Open Source ก็จะมีคำถามอีกว่า เราไม่มีทรัพยากรหรือว่าเราไม่มีคนที่จะมา support เรื่องเหล่านี้นะคะ อันนี้คือ part ที่ EBSCO กำลังจะเข้ามานะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่า EBSCO Folio นะคะสิ่งที่ EBSCO ให้บริการก็คือเราจะให้บริการติดตั้งระบบ Folio และบริการ migrate ข้อมูลจากระบบ ไอ แอล เอส ตัวเดิมของอาจารย์ ขึ้นมาที่ระบบตัว Folio ให้นะคะอันนี้เป็น support ให้ นอกจากนั้นแล้วนะคะในกรณีที่ห้องสมุดมี requirement หรือว่ามี ความต้องการอื่น ๆ เพิ่มเติมที่มากกว่า default พวกนี้เราก็จะมีทีมที่เรียกว่าเป็นทีม professional service ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้บริการการย้ายข้อมูลการดูแล แล้วก็การพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ ๆสำหรับห้องสมุดด้วยค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม
อันนี้นะคะแพรขออนุญาตสรุปตัว Folio นะคะในเมื่อ Folio เป็นระบบฟรีนะคะคำถามคือฟรีเราก็ไม่ต้องเสียค่าค่าใช้สิ EBSCO เข้ามา service ตัวระบบฟรีเหมือนนึกถึง Koha นะคะมีคนเข้ามาช่วย implement มีคนเข้ามาช่วย support มีคนเข้ามาช่วย hosting ให้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้น Folio เหมาะกับใครเหมาะกับสถาบันที่ต้องการที่จะมี choice ในการทำงานเพราะว่า Folio แพรพูดภาษาแบบที่ว่าไม่ได้เป็นเทคนิค technical term คือมัน plug in กับระบบอื่นๆได้ ส้มสุกวลัย AutoLib ELIS มันทำงานร่วมกับระบบอื่นๆได้ดังนั้นข้อดีของมันคือมัน flexible ในกรณีที่บอกว่าสมัยที่ผ่านมาที่บอกว่าระบบต่างๆของห้องสมุดเนี่ยเวลาที่เราขึ้นระบบใหม่ไปแล้วเนี่ยเราจะต้องอยู่กับมันอย่างน้อยๆ สามถึงห้า ปี โดยที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย การพัฒนาความต้องการของผู้บริโภคเปลี่ยนไปขนาดไหนก็ตามแต่ต้องรอให้บริษัทพัฒนาให้เราเท่านั้นและมีค่าใช้จ่าย ถูกไหมคะ ความต้องการมันไปละแต่ว่าระบบมันยังไม่ไปเพราะว่าบริษัทเขายังไม่ได้พัฒนาเพราะมันเป็นระบบปิด ดังนั้นสิ่งที่ EBSCO พยายามนำเสนอก็คือนอกเหนือจากที่บอกว่าความร่วมมือซึ่งเมื่อกี้บอกว่าเราเรามองว่าเราเป็น partner กันเรามองหา choice หรือว่าโอกาสให้ห้องสมุดเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ด้วยงบประมาณที่จำกัดจำเขี่ยของทุกๆสถาบัน การทำงานกับ Folio ไม่ได้แปลว่าคุณเปลี่ยนระบบไปทั้งหมดเลยมันสามารถค่อยๆ implement ไปทีละอย่างได้นะคะและเมื่อไหร่ที่บอกว่าเราเราไม่อยากรันไปต่อแล้วคือเราไม่มีงบประมาณแล้ว ค่า เอ็ม เอ ก็ไม่ต้องคุณก็สามารถดึงข้อมูลแล้วก็มา implement มาทำเองได้ด้วยด้วยด้วยองค์กรของเราเองด้วยสมาชิกด้วย ด้วยทีมของเราหรือทีมของเพื่อนๆตอนนี้นะคะในตัว Folio เอง เรามี reference reference site นะคะว่า ในสมัยที่ผ่านมาเนี่ยตัว Library of Congress ซึ่งเป็นคนทำตัว MARC ขึ้นมาซึ่งหลายๆบริษัทก็พยายามพัฒนา MARC ขึ้นมาว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ตอนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดที่เราเปิดตัวไปเมื่อปีที่ผ่านมาก็คือ องค์กรใหญ่ๆหรือว่าภาคีความร่วมมือเนี่ยเปลี่ยนมาใช้พวกระบบที่เป็น Open Source ก็คือตัว Folio มากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้ปิดกั้นถ้านเรศวรบอกว่านเรศวรอยากจะพัฒนาขึ้นมาเองสามารถเอา Folio ไปเอาโค้ดไปแล้วก็พัฒนาได้แต่ถ้าต้องการที่ให้ EBSCO ให้บริการตรงนั้นเพราะแพรมั่นใจว่าสมาชิกทุกท่านก็รู้จักบริการของ EBSCO เป็นอย่างดีผ่านตัวระบบ อี ดี เอส อันนี้ก็เป็นความมั่นใจผิดๆของแพรเอง แต่ว่าเราก็คาดหวังว่าเราจะเข้าไปให้บริการกับระบบอื่น ๆ ได้เช่นเดียวกันนะคะ การให้บริการของตัว Folio อย่างที่บอก เราไม่ได้ปิดกั้นเมื่อไหร่ที่บอกว่าบริษัทไม่พัฒนา แต่ว่าเราอยากจะทำเองอะ่ะเราหา partner หรือเราอาจจะใช้ตัวบริษัทอื่น ๆ เข้ามาแล้วก็พัฒนาต่อยอดกับ Folio ให้มันเหมาะให้มันเป็นชุดที่มันพอดีตัวกับสถาบันของเรามากที่สุดนะคะ ฉะนั้นเช่นเดียวกันวันนี้ EBSCO พูด สอง เรื่องก็คือความร่วมมือที่เราก็ต้องขอบคุณทางกลุ่ม PULINET Plus นะคะที่ให้โอกาสเราได้สร้างความร่วมมือขึ้นมา อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Open Source นะคะก็คือตัว Folio นะคะถ้าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ที่บูธของ EBSCO นะคะบูธ EBSCO เราไม่ได้ขายตัว Art Toy นะคะ คือเรายังคงทำพวกฐานข้อมูลยังทำระบบอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีหลาย ๆ หลาย ๆ สมาชิก เริ่มมองว่า EBSCO เราเปลี่ยนธุรกิจไปขาย Art Toy เราไม่ได้ขาย Art Toy เพียงแต่เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์แล้วคนอยากได้ อยากได้แบบเข้ามาจะเห็นนะคะว่าบูธ EBSCO ไม่มีโบชัวเลย กลายเป็นทุกคนไปอยากได้ตุ๊กตาที่แพรไม่รู้จักอยู่ตรงนั้นนะคะ ฝากเอาไว้นะคะสองเรื่องนะคะก็คือเรื่องความร่วมมือที่ถ้าสมาชิกที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มความร่วมมือสนใจ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Open Source ที่ตัว Folio นะคะ Folio ยังเหมาะกับสถาบันที่สเกลไม่ได้ใหญ่ เพราะว่ามันตอบโจทย์ว่ามันเป็น Open Source scale ไม่ได้ใหญ่ความต้องการไม่ได้เยอะ แต่ระบบห้องสมุดมันต้องมี ฉะนั้น Folio ก็ยังจะไปตอบโจทย์ตรงนั้นนะคะ ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่ถึงคุณถึงจะมีระบบห้องสมุดที่ดีได้ EBSCO ให้ choice นะคะกับกับสถาบันที่เป็นสมาชิกของเรา